โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ สาวเบลล่าราณีอัพรูปลง ไอ จี อยู่ที่นิวยอร์ก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การแต่งตัวของสาวสวยท่านนี้เนี่ย ยังมีความแต่งตัวได้น่ารักสดใสคาวาอี้มากๆ สำหรับโพสต์นี้ของสาวเบลล่านะครับ นอกจากความสวยแล้วเนี่ย นิวยอร์กเนี่ยก็ยังสวยพอๆกับสาวเบลล่าเลย ส่วนตัวเราแล้วนะครับ เราดูหนังมาเยอะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะชอบนิวยอร์กมากๆเลย เพราะว่าทั้งธรรมชาติต่างๆ ตึกราบ้านช่องเขาคือมันสวยสุดๆ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งก็มีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับจำนวนมากของสาวเบลล่าราณีเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น คนสวยวิวก็สวย ทำไมสวยน่ารักขนาดนี้คะ แฟนคลับใจละลายกันหมดแล้ว โห ความสดใสส่งตรงถึงทางนี้เลยจ้า สวยน่ารักมาก สวยเกินเรื่องไปมากค่ะเลียวสวยมาก สวยตลอด อ้ายน่ารักสวยสุดๆ นอกจากนั้นนะครับยังมีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของสาวเบลล่าเนี่ยยังเข้ามาคอมเมนต์อย่างต่อเนื่องเลยว่า สาวเบลล่าสวยมาก สวยน่ารักจึงจึง